สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องเราเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านอีกแล้วค่ะ วันนี้นุ่นเอาเคล็ดลับมาฝากนะคะ บางครั้งเราทอดอย่างเงี้ย คือน้ำมันเนี่ยที่บ้านใช้ประมาณ2ครั้ง เกินกว่านี้คือเททิ้ง แล้วก็หรือไม่ก็เอาไปทำเป็นสบู่นะคะสำหรับ ซักรองเท้าเด็กๆนะคะ ซึ่งวันนี้จะเห็นว่าเนี่ยมันเป็นรอยนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนุชทำไก่ทอดแล้วมันจะมีพวกลูกผักชีนะแล้วทีนี้เราทำอย่างไรกำจัดลูกผักชีนะคะ ไม่อยากให้มันติดให้น้ำมันมันใสนะคะ วิธีทำง่ายๆเลยค่ะ ตักข้าวมา1ช้อน1ช้อนนะ1ทัพพีค่ะ ตักข้าวมานะ1ทัพพีนะคะรอให้มันเดือดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ข้าว1ทัพพีนี้ลงไปนะคะ แล้วทอดข้าวให้แห้งนะ เดี๋ยวลูกผักชีพวกนี้มันจะเกาะติดข้าวนะคะ ค่ะสีดำๆนะคะ ก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันจะเริ่มเกาะข้าวแล้วเนาะ นะคะ เราก็ดึงออกให้มันสักพัก ทำให้น้ำมันเราใสขึ้นนะคะ แต่ไม่ควรใช้น้ำมันซ้ำเกิน3ครั้งนะ2ครั้งเราก็เปลี่ยนได้แล้วนะคะ แล้วก็ข้าวที่เหลือเนี่ยเราก็จะพักไว้นะ เดี๋ยวเราก็ไปทิ้งนะ ใส่ถุงทิ้งได้นะคะ ใครที่ขายของสามารถใช้แบบนี้ได้นะ เห็นปะคะน้ำมันก็จะใสขึ้นเลยนะคะ น้ำมันก็จะใสขึ้นเยอะเลยนะคะ พร้อมที่จะทอดได้ในครั้งต่อไปนะคะ เห็นหรือยังคะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสีกอกดำๆเพียบเลยนะคะ ที่เกิดจากลูกผักชีนะ ทีนี้เป็นวิธีการที่ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับใช้ได้นะคะ
เป็นเคล็ดลับดีๆจากช่อง Easy Home นะคะ วิธีทำน้ำมันใสๆให้ใสขึ้นนะคะ เพื่อใช้ทอดในครั้งต่อไปนะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ และใช้ได้จริงนะคะ เป็นเคล็ดลับดีๆจากนุกและทีมงาน Easy Home ค่ะสำหรับคลิปนี้นุกลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home ด้วยค่ะ ถ้าคิดว่าใช่กดแชร์ให้เพื่อนฝูงได้เลยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ